อ่ะ หน่วยต่างๆที่สำคัญนะคะ เคมีม .สี่ part ห้า มาเริ่มที่หน่วย เอส ไอ นะคะ ก็มวลนะคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความยาวมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ เวลามีหน่วยเป็นวินาที อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวินนะคะ ปริมาณของสารมีหน่วยเป็นโมล กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ความเข้มแห่งการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลานะคะ อ่ะมาดูหน่วย เอส ไอ อนุพันธ์นะคะ ก็ในเคมีอ่ะจะใช้บ่อย ปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร ความเข้มข้นมีหน่วยเป็นโมลต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ความหนาแน่นมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ